หลุดภาพแรก vivo V40e ก่อนเปิดตัวสเปคไม่ธรรมดานะ ต้องบอกว่านับถอยหลังอีกไม่นานครับ vivo ก็จะเปิดตัวน้องใหม่ในตระกูล V40 นั่นก็คือ vivo V40e แม้ชื่อจะดูเหมือนเป็นรุ่นล่าง แต่สเปคที่หลุดมานั้นไม่ธรรมดาเลย และนี่ก็คือภาพ render ที่เปิดเผยให้เห็นดีไซน์บางส่วน และหนึ่งตัวเลือกสีที่น่าสนใจ Layer Bronze นอกจากนี้ยังเห็นได้ชัดนะคะว่าหน้าจอเนี่ยเป็นแบบโค้ง และดีไซน์ด้านหลังนี้คล้ายกับรุ่นพี่น้องในตระกูลเลยครับซึ่งการทดสอบภายในของ vivo อ้างว่าหน้าจอเนี่ยสามารถสูงสุดได้ 4,500 nit เลย นอกจากนี้ vivo E นะครับยังเป็นสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดในอินเดีย แต่ไม่ลดทอนอายุการใช้งานแบตเตอรี่ ในทางกลับกันมีข่าวว่ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์เลย พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ผ่านสายครับ แน่นอนว่าข้อมูลหลุดก่อนหน้านี้ ระบุว่า vivo 40e ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Dimensity 7300 และมีแรมอย่างน้อย 8 GB ครับและคาดว่าวันเปิดตัวอินเดียภายในสิ้นเดือนกันยานี้ ส่วนประเทศไทยนี้น่าจะรอกันอีกไม่นานครับ